ก็แล <sa> <wildlife> ้วก็มึงก็ต้นนี้เหรเล็บข้กแล้วนะกูไปเล็กจับปาล่เออเออเออเบาบุกเขียวคนเอออะไรที่แก่แล้วว่าเม่ที่วัดเตลูตัวด่างหเลยเลยไปลยอ่ะเฉยๆเฉยๆด๊าบาร์ว่ะมึงน่าสนใจนี่คือคี่เม่อที่ะเอเออจานตัวด่างหิละเอาไว้เตลูอเลยไข่ชาด้ด๊าาเลยนะ

Ủa, đến lơ ta lúc của bản thoại thì bà thọ